สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะท่านผู้ชม ซึ่งก็มีตัวเลขดังต่อไปนี้ค่ะ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด สี่แปด ห้าแปด แล้วก็หกแปดนะคะ ต่อด้วยตัวกันนะคะ ซึ่งก็มีสองสี่ แล้วก็สองห้านะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะคะสำหรับเลขท้ายสองตัวล่างนะคะ รัฐบาลไทย ซึ่งก็ให้เข้าห้าสี่ตรงๆนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางคุณสมทวินนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวบน งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งก็ให้วิ่งบนที่หลักแปดนะคะ เลขท้ายสามตัวบนก็มี หกแปดสาม ห้าแปดสาม แล้วก็สี่แปดสามนะคะ ตัดสองตัวบนก็แปดสามนะคะท่านผู้ชม ต่อด้วยเลขล่างค่ะ ซึ่งก็วิ่งแปดเช่นกันนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ แปดหก แปดห้า แล้วก็แปดสี่นะคะท่านผู้ชม สนใจก็แคปเอาไว้ดูนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูช่องถัดไปนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางคุณหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ เลขท้ายสามตัวบนเน้นก็คือ ศูนย์สองสาม ศูนย์แปดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดสามนะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวบนนะคะ ซึ่งก็มี สองสาม แปดเจ็ด แล้วก็แปดสามนะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวล่างตรงค่ะ ตัวเน้นก็คือ สามสาม หกสาม เจ็ดสาม แปดสาม หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดหกนะคะท่านผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทาง แอดแพนแพนพารวยนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสามตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน ซึ่งก็มีตัวเลขคือ เจ็ดแปดห้า แล้วก็ สองห้าแปด นะคะ ต่อด้วยเลขท้ายสองตัวบนล่างค่ะ ซึ่งก็มี แปดห้า สองแปด เจ็ดหก และก็ เก้าห้า นะคะ ส่วนตัวเด่นก็จะเป็นตัวที่วงกลมนะคะ นั่นก็คือ แปดห้า แล้วก็ เก้าห้า นะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ ไปอัปเดตต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ เด็กพอชอค่ะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สาม ตัวบน งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ สองหกหนึ่ง ห้าหนึ่งหก และ หกหนึ่งแปด นะคะ ตัดสองตัวก็มี หกหนึ่ง หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งแปด นะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็จดเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ